สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นวันนี้นะคะ จะมาพามาชมโชคเก้าชั้นที่สวนแฟนฟินนะคะ วันนี้ให้โปรวันเด็กไปเลยนะคะอ่าเรามาพบกับเจ้าของสวนกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าเห็นว่าโชคเก้าชั้นโปรวันเด็กค่ะ ตามมาดูค่ะตามมาดูค่ะ
โปรวันเด็กวันเด็ก วันเด็กราคาเด็กๆ เฉพาะไลฟ์พี่นุชเลย
<laughs> ค่ะ
ให้ไลฟ์นี้เลยค่ะ
ค่ะ อ่า เรามาชมกัน
วันนี้นี่นี่เป็นหน้าไม้ที่ฝนคัดมาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าถ้าออกมาร้านอ่ะฝนจะไม่เอาไม้มาไว้เนาะ
ว้าว
ตัวนี้คือคัดมาแล้ว
เข้าค่ะ
คัดลายทุกทุกต้นคือไม่ต้องลุ้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเน้นสีดำ dark
อ่า
ด่างดำม่วงดำชมพูเนาะ
ค่ะ
สำหรับสายดำ
ค่ะ สายดำนี่คือส่วนมากคือถ้าเขามาด่างคือจะมาสวยมาก
ค่ะใช่ใช่
เนาะ ค่ะ อ่า เริ่มที่ต้นแรกค่ะ
ไล่ทีละต้นเลยไหมพี่นุช
กระถางหกนิ้ว ค่ะ ได้ อ่า
ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ ชัด
กระดูกม่วงเหมือนกัน อันนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นที่หนึ่ง
ค่ะ
คือทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ในในถาดสองอันเนี่ย
ค่ะ
ฝนให้ไปเลยราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง
ว้าว ราคาดีค่ะ แล้วแล้วไม่ต้องลุ้น
ค่ะ อนาคตไกลแน่นอน
ค่ะ สีคือเข้าแล้ว
ใช่ ใช่
ติดด่างชมพู
อันนี้ต้นที่หนึ่งนะเอาไปไว้นะ
ค่ะต้นที่หนึ่ง ค่ะ ไปไวค่ะ
ต้นที่หนึ่ง
ค่ะ ต้นที่สองค่ะนี่
ต้นที่สองมือแม่ค้าขออภัยนะคะ ขออภัย
<laughs> คนทำงาน
ต้นที่สอง
ค่ะ ชมพูสวยค่ะ
ค่ะ
ชมพูสวยไม่ต้องลุ้นค่ะ
มาต้นที่สาม
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
จะประมาณนี้สไตล์นี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้นที่สาม
ค่ะ คือติดชมพูแล้ว
ต้นที่สี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ด่างสวยมากค่ะ
แล้วฝนจะจำได้ไหมว่าต้นไหนเป็นต้นไหนฝนไม่ได้ run number ต้องขอโทษที
อ่า ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบต้นไหนก็คือแคปแล้วก็
อ่ะ หนึ่ง สองสาม
ส่ง
สี่ ห้า
ส่งทางไลน์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
จะง่ายดีค่ะ
อ่า อันนี้ต้องมีตามภาพเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะชอบต้นไหนแคปต้นนั้นส่งให้กับ
ห้า
อ่า แม่ค้าได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเค
อันนี้ต้นที่หกค่ะ
ต้นที่หก ว้าว ต้นนี้ด่างมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ต้นที่หก
ค่ะ ด่างมากเลย
อันนี้ต้นที่เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้อีกนิดนึง
ค่ะ บางต้นคือต้องต้อง
ต้นนี้อนาคตดีแน่นอนเลย
ต้องไล่แดดหน่อยเนาะ
ค่ะ
สีขึ้นมาเนี่ยโหทุกคนจะช็อกเลยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม้หน้าไม้เขาสวย
ค่ะต้นต่อไป ค่ะ ต้นนี้ยิ่งสวยค่ะ แนะนำเลยค่ะแนะนำเลย
ค่ะ
ต้นนี้สวยมาก ด่างดีค่ะ
ต้นที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะ
อ่า ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าค่ะ
ไปเลยนะ
ลูกค้า
อ่า
สนใจต้นไหนก็คือแคปส่งได้เลยนะคะ
นี่ต้นต่อไป
แคปส่งทางไลน์ก็ได้ ค่ะอุ้ยนี้ยิ่งสวยค่ะ
เลย ค่ะ
นี้ยิ่งสวยก็จะมีตำหนินิดนึงนะคะ ขอลูกค้าที่รับได้นะคะ นี่ฟอร์มนี้ยิ่งสวยเลย
นี่นะโอ
สีเข้าแบบ
้
ว้าว ว้าว
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้น หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
<laughs> ใบนี่แข็งแรงด้วย ต้นนี้
รวมส่งให้นี่เลย
ต้นแดงมากเลยค่ะ
ตัวนี้ไม่บอกว่ามีเชื้ออะไรนะคะ
อันอันอันนี้ฟอร์มนี้
แต่ว่าดูเอาเอง เพราะว่าส่วนนี้ฝนก็
ทับทิมไหมคะ ทับทิมไหมคะ
ฝนก็ confirm นะ ส่วนนี้ฝน
ว้าว
confirm นะ
ต้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย
ใช่ หน้าไม้หน้าไม้ชุดนี้ฝนรักนะแต่ฝนก็คืออยากเอามาแบบ
อยากแบ่งเนาะอยากแบ่งค่ะ
เนาะ แบ่งปันไม้เยอะ
ต้นนี้จะจะใบเข้มหน่อย แต่ว่า
ใช่
อ่า
สีเขาก็มานะสีมานะ
ติด ค่ะสีมาค่ะ
ฝนเก็บไม้ที่บ้านนะฝนเก็บในร่มถ้าเอาไปไล่แดดคือก็ก็น่าจะ
อ๋อ วันนี้ วันนี้เพิ่งจะมาเปิดตัว
ได้ลุ้นอะใช่เปิดตัววันนี้เลย
เปิดตัวได้แบบ โอ้โห
นี่
แม่ค้ายัง
แคปหน้าจอเอาเองเนาะ
อ่า นุชเองยังอึ้งเลยนะคะ คือเลี้ยงได้ดีค่ะ สวยค่ะ
ดีพี่นุชเดินมาหานะถ้าไม่งั้นชุดนี้ฝนเก็บกลับ
คือเข้า เก็บกลับใช่ไหม ต้นนี้ต้นสุดท้ายใช่ไหมคะ
นี่ สุดท้ายแล้ว
ต้นนี้อย่าพลาดค่ะ สวยมาก อ่า อันนี้
โอเค
ฟอร์มดีมากค่ะฟอร์มดีมาก
แคปหน้าจอมาเลยเด้อแล้วก็จะมีกลุ่มนี้คือพันห้ารวมส่ง
ค่ะ มาเลย ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ฝนให้ไปเลยห้าร้อยบาทรวมส่ง
ว้าว
ใช่
โห
คือคือปีกระต่ายทองเนี่ยรู้ไหมสีอะไรมาแรง
กระถางสีนี้เนาะ ค่ะ
สีดำและสีเหลือง
ค่ะ
อ่า
อ่าสีเหลืองนี่คือเริ่มตามหากันแล้ว
เนี่ย มาเหลืองแบบใช่
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อุ้ย ต้นนี้สวยมาก
ใช่นี่ มันมี run number แต่ว่าก็จะงงกับ number นะไม่แน่ใจ
ค่ะอันนี้ห้าร้อยส่งฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งถาดนี่เลยก็คือ
ว้าว
ต่อต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้นแรก ค่ะ
ฝนให้ฝนให้ไลฟ์พี่นุชถ้าใครติดต่อมาบอกว่าโอ๊ยโทษมาจากไลฟ์พี่นุชฝนให้เลย
อุ้ย สวยมาก
ให้ไลฟ์นี้บอกเลย
อุ้ย นุชนุชนุชยังชอบเลยค่ะ
นี่ นี่ อ่า
นี่สวยมากอันอันอันนี้มี
แคปกันเอานะคะ
number อยู่ใช่ไหมคะ
มี number แต่ว่ามีไม่ครบมีไม่ครบอันนี้สิบสองเนาะ
แต่แต่ก็แคปได้เนาะอ๋อ ค่ะ
ตัวนี้สิบสองแหละอะ
ค่ะ
ตัวนี้สิบสามสิบสามจะเป็นหินอ่อนชมพู
นี่สิบสอง ค่ะ ต้นใหญ่หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้มี number
ต้นนี้เข้าเป็นด่างขาวหรืออะไรคะ
เป็นชมพูแล้วตัวนี้เป็นชมพูแล้วค่ะใบล่างติดชมพูเรียบร้อยใช่มันเป็นข้อแสง
อ๋อชมพูแล้วใช่ไหมคะ แต่แต่แสงเนาะแสง คือมืดเราเราไม่มีไฟ
อันนี้ใบข้าวเสีย
ค่ะ
เป็นหินอ่อนใช่เป็นหินอ่อน
ด่างนะคะ ด่างหินอ่อนค่ะ สวยค่ะ
ตัวนี้ใบจะผิวเหมือนเอเขาเรียกอะไรพี่
อ๋ออ๋อใบใบเขาจะเอลงเนาะ
ทับทิมจันทร์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนเจ้าเจ้าสัวน่ะตรงเนี้ย
ใบเขาจะเอลง
ฟอร์มเขาลุ้นด่างตัวนี้ตัวลุ้นด่างแต่ว่ามีเชื้อมีเชื้อ
อ่าลุ้นด่าง ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ก็
ค่ะ
สวยค่ะ คือเข้าด่างกี่ต้นคะน่ะ ดูเป็นพุ่มๆ
ไม่แน่ใจนะผมก็ว่าอยู่ลุ้นอยู่เหมือนกัน
อุ้ยเยอะ หลายต้นเนาะ
ใช่
ค่ะ อ่า ลูกใครอยากได้หลายต้นก็กระถางนั้นเลยนะคะ
ฟอร์มพุ่มไปเลย
นี่
นี่ ตัดหน่อยค่ะ
ด่างมาแล้ว ด่างมาแล้วไม่ต้องลุ้นค่ะ
ใช่อันนี้ขาวหน่อยรดน้ำน้อยๆเนาะแบบนี้
อันนี้ขาว อ่าใครตามหาสีขาวนะคะเก็บได้เก็บเลยค่ะ
อ่า
บอกเลย อนาคตดีแน่นอน
นี่ตัวนี้เหลือง
อ่าทรงนี้ก็
ใบรูปหัวใจใบกลมนี่หายาก
นี่ เห็นแล้วแบบ
ไอโซนเนี้ยโซนเนี้ยผมบอกก่อน
ค่ะ <laughs> แคปรัวๆค่ะ
นี่
แคปรัวๆเลยนะคะนี่
นี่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 
อื้อหือ
อืม
สวยมาก
นี่เลย
ทำไมเลี้ยงไม้แบบได้สวยมากเลยเนาะ เลี้ยงไม้ได้สวยมากเลยค่ะ
ไม่ไม่กล้ารดน้ำบ่อยนะพี่นุชนะมีน้ำมหัศจรรย์ด้วยแหละแน่กระซิบมีน้ำมหัศจรรย์
น้ำแม่ <laughs>
ไม้ประจำสวนน้ำมหัศจรรย์
นี่
นี่ แล้วก็สุดท้ายใบกลมๆ
สวยค่ะ สวยมากเลย
ใบกลมๆ
นี่ ห้าร้อยส่งฟรีนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ อ่ะ แคปส่งได้เนาะ
โอเค
ค่
ประมาณนี้นะ
ค่ะ มีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกไหม
ไซส์ใหญ่กว่านี้มี
อ่า มีมีอยู่สองต้นใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
นี่
ค่ะ
ตัวนี้พันสองรวมส่งค่ะ
อ่า อันนี้ด่าง
เป็นใบประกาศด่างหินอ่อนใบประกาศ
ใบผักกาด ด่างหินอ่อน
ใช
ค่ะ ก็จะมีตำหนินิดนึง
่
กระถางแปดนิ้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
โหกระถางแปดนิ้วนี่คือต้นแบบ
จริงๆอะเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะ
ถ้าเปลี่ยนกระถางนี่ก็คือตั้งแม่
ถ้าดึงขึ้นมานี่สงสัยรากเขาจะแน่นเลยแหละเหมือนว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
ตั้งแม่เตรียมรอดอกมาเลย
โอ้รอเจ้าของอยู่นะคะ
เท่าไหร่นะคะต้นนี้
เด็กๆหนึ่งพันสองร้อยรวมส่งให้
โอ้
อ่า
คุ้มค่ะคุ้มค่ะ
เอามาอีกต้นหนึ่งมาอีกต้นหนึ่ง
คุ้มค่ะคุ้มมากเลย อยากจะบอกว่าคุ้มมาก
อ่าอันนี้เป็นใบหยักผิวยาว
อืมอันนี้ อันนี้ยิ่งสวย
สายเหลืองสายเหลืองให้พันสองรวมส่งเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูความใหญ่นะคะนี่นี่นี่
ต้นนี้ แต่ก็จะมีใบเหลืองไปบ้างเนาะ
กระถางแปดนิ้วแต่ใหญ่มากเลยนะคะ
นี่ ใบใหม่มาแล้วด่างสวยด้วยนะ
ค่ะอ่าชมใบใหม่ค่ะ ขอชมใบใหม่ อ่า
อืม
นี่ค่ะ ด่างดีเลยค่ะด่างดีเลย
ใช่หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่งเลยนะ
ยังคุ้มค่ะให้ไวนะคะ
โปรวันเด็กโปรวันเด็กถึงสิ้นเดือนนี้ไปเลย
คุ้มมากคุ้มจริงๆ ค่ะคุ้มจริงๆ
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ฝากไว้ที่สามตะกร้าเนาะสามตะกร้าใหญ่
ที่เหลือก็จะ
ๆ
ใช
แบบ
่
วันเด็กโบแบบคุ้มมากนะคะ วันนี้ก็
ค่ะ
อ่า ขอบคุณนะคะ สวนแฟนฟินนะคะ แล้วก็ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณน้องฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย